ทุกเรื่องราวที่พบเจอ ทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นเสมอ ไม่ว่าเรื่องราวเหล่านั้นมันจะเป็นเรื่องสุขหรือเรื่องเศร้า มันก็ไม่ได้ผ่านเข้ามาแบบสูญเปล่า เพราะเมื่อเราผ่านมันไปได้ เราก็จะกลายเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วเราจะเป็นตัวเองในแบบที่ดีขึ้น เป็นหนังสือที่เขียนโดยคุณคิดมาก จะว่าไปชีวิตของคนเรามันก็เหมือนนิทาน ที่มีเรื่องราวบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิต และในตอนจบก็จะมีบทเรียนให้พวกเราได้เรียนรู้เสมอ ตัวเราในวันนี้ได้เดินผ่านวันเวลา ได้เรียนรู้และเติบโตจากตัวเราในวันวาน และเป็นตัวเราในแบบที่ดีขึ้นกว่าเดิม เพราะความรักสวยงามเสมอ การพบเจอสร้างเรื่องราว การจากลาสร้างความทรงจำ ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้น มันจะสร้างความผูกพัน และทุกความทรงจำ มันจะสร้างความคิดถึง บางครั้ง ปาฏิหาริย์ของความรัก มันก็แค่การได้เจอกัน ได้รู้จักกัน ได้มีวันเวลาดีๆ และความทรงจำร่วมกัน คุณค่าของความรักนั้น มันไม่ได้อยู่ที่ระยะเวลา แต่คุณค่าของความรัก มันอยู่ที่การสร้างเรื่องราวดีๆ ร่วมกัน แม้จะเป็นเพียงระยะเวลาสั้นๆ หากเรื่องราวนั้นเป็นความทรงจำที่งดงาม มันจะกลายเป็นเรื่องราวที่มีความหมายในชีวิตเรา ความรักที่ดีคือความรักที่ทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น จากบทเรียนในความเจ็บปวดของความรัก ที่คนรักในอดีตและปัจจุบันได้สอนเรา หัวใจของคนเราควรเป็นเหมือนสมุดบันทึก ที่เราจะเลือกจดแต่เรื่องราวดีๆ จดแต่ความทรงจำที่สวยงามและความฝันที่เราวาดหวังไว้ การทำแบบนี้ไม่ได้เป็นการหลอกตัวเอง แต่เพราะหัวใจของเรามีพื้นที่จำกัด เราจึงต้องเลือกแต่สิ่งดีๆเก็บเอาไว้ อดีตที่เคยผ่านมาอาจทำให้เราคิดถึงใครบางคน ใครบางคนที่เคยผ่านความสุขและความทุกข์มาด้วยกัน เมื่อไม่อาจห้ามหัวใจได้ เมื่อหัวใจเรายังคงคิดถึงเขาอยู่ เราก็แค่ยอมรับ และอยู่กับความคิดถึงนั้นให้ได้ คิดถึงเขาในแง่มุมที่ดี คิดถึงในแง่มุมที่ไม่ทำร้ายหัวใจตัวเอง คิดถึงเพื่อให้มีกำลังใจในการก้าวต่อไป ไม่ใช่คิดถึงเพื่อให้ตัวเองยึดติดอยู่กับอดีต ความรู้สึกที่เราไม่อาจห้ามมันได้ เราก็ต้องใช้เวลาเยียวยาให้มันกลายเป็นอดีตไป แท้จริงแล้ว เราไม่ได้กำลังตามหาคนที่สมบูรณ์แบบ แต่เรากำลังตามหาคนที่รักและรับได้กับความไม่สมบูรณ์แบบของเราต่างหาก เราต้องการแค่คนธรรมดา คนธรรมดาที่รักและยอมรับในความธรรมดาของเรา คนที่ทำให้เรารู้สึกได้ว่าแค่เป็นเราก็พิเศษสำหรับเขาแล้ว ร้านกาแฟบางร้านที่เราเคยผ่านไปนับ10ครั้ง แต่ก็ไม่เคยจดจำและใส่ใจ เพียงครั้งเดียวที่เราได้ไปกับคนที่มีความหมาย ไปกับคนที่สำคัญกับเรา มันจะทำให้ร้านกาแฟนั้น มีความหมายเกิดขึ้นในใจเรา ช่วงเวลาที่ดีที่สุด ช่วงหนึ่งของความรักคือการแอบรัก มันเป็นช่วงเวลาที่พิเศษมากๆ มันมีความสุขที่ได้เฝ้ามอง ได้แอบคิดถึงอยู่ข้างเดียว มันเป็นความรู้สึกที่บริสุทธิ์ แม้วันเวลาจะผ่านไป แต่เมื่อไหร่ที่คิดถึง เรื่องราวของการแอบรักมันก็ยังคงเป็นรอยยิ้มให้เราได้เสมอ เมื่อความรักหมดลง การพบเจอกันอาจทำให้ทุกอย่างแย่ลง การห่างกันอาจดีกว่า การรักษาความสัมพันธ์กับแฟนเก่านั้น จะเป็นเพื่อนกันได้หรือไม่ได้ คงต้องใช้เวลา เมื่อเวลาผ่านไป หลายคน หลายคู่ที่เลิกรากัน อาจกลายเป็นเพื่อนแท้ที่คอยช่วยเหลือกันได้ แต่บางคนก็ไม่อาจสบตา และไม่อาจเจอหน้าแฟนเก่าได้อีก ไม่ว่าจะในฐานะอะไรก็ตาม มันก็ไม่ผิดอะไร และมันก็ไม่มีใครผิด ขอเพียงแค่สบายใจในทางที่เลือกก็พอ เพราะความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องที่ซับซ้อน การรักใครสักคน จึงต้องเป็นการรักบนพื้นฐานของความเข้าใจ เข้าใจว่าให้รักไปอาจไม่ได้รักกลับคืนมา เข้าใจว่าไม่ใช่ทุกคนบนโลกใบนี้ ที่เขาพร้อมจะให้ความรักกลับมา ผู้เขียนเคยคุยกับเพื่อนคนหนึ่ง สมัยก่อนเพื่อนของเขาเจ้าชู้มาก แต่พอมีลูก พฤติกรรมของเขาก็เปลี่ยนไป กลายเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวและมีความรับผิดชอบ เพราะลูกคือหัวใจและชีวิตของเขา เมื่อคนเรามีสิ่งที่รักและมีคนที่รัก ชีวิตก็จะมีเป้าหมาย เราจะรู้ว่ามีชีวิตอยู่เพื่ออะไรและเพื่อใคร ความรักที่ดี คือความรักที่ทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น ดีขึ้นจากเรื่องราวที่อดีตคนรักเคยแสดงให้เรารู้ ดีขึ้นจากบทเรียนความเจ็บปวดของความรัก เมื่อเราเป็นคนที่ดีขึ้น เราจะอยากเป็นคนรักที่ดีขึ้น กฎข้อแรกของความสัมพันธ์คือ จงเริ่มต้นความสัมพันธ์ด้วยความชัดเจนเสมอ เพราะความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์คือสิ่งที่ทำให้คนเราเจ็บปวด บางคนเข้าใจว่าการบอกรักทั้งที่ไม่ได้รู้สึกรักคือการรักษาความรู้สึกระหว่างกันเอาไว้ แท้จริงแล้ว การทำแบบนั้นถือเป็นเรื่องเห็นแก่ตัวมาก การถูกปฏิเสธเพราะเขาไม่ได้รัก ยังดีกว่าการเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาไม่รักเราจริง แม้ว่าความพยายามเป็นสิ่งที่ดี แต่มันไม่สามารถเปลี่ยนให้คนที่ไม่รักเราหันมารักเราได้ ถ้าพูดกันตามความจริงคือ หัวใจของคนเราเป็นส่วนที่อ่อนที่สุดสำหรับคนที่เขารักเรา เพราะไม่ว่าเราจะทำอะไรและไม่ว่าเราจะเป็นแบบไหนเขาก็รักเราอยู่ดี ในขณะเดียวกัน หัวใจของคนเราก็เป็นส่วนที่แข็งที่สุดสำหรับคนที่เขาไม่ได้รักเรา เพราะต่อให้เราพยายามทำดีกับเขามากแค่ไหน ก็ไม่ได้มีความหมายใดๆกับเขาเลย การคิดถึงสิ่งดีๆที่เคยมีร่วมกันในอดีต กับคนที่เราเคยรักและผูกพัน เราอาจคิดถึงสถานที่ที่เคยไปด้วยกัน คิดถึงหนังที่เคยดูด้วยกัน คิดถึงเพลงที่เคยฟังด้วยกัน ไม่ต้องไปห้าม ไม่ต้องไปบังคับ ปล่อยให้มันเป็นไป เพราะเมื่อเวลาผ่านไปเราก็จะคิดถึงมันน้อยลง และเราจะปล่อยวางอดีตได้ คนที่รักกันจะต้องผ่านช่วงเวลาทั้งดีและแย่มาด้วยกัน ต้องร่วมทุกข์ก่อนถึงจะร่วมสุขกันได้จริงๆ การได้ผ่านช่วงเวลาแบบนั้นด้วยกัน คือความพิเศษของความรัก จงรักใครสักคน เพราะเรารักเขาจริงๆ รักโดยไม่ต้องกังวลเรื่องความเป็นไปได้ รักโดยไม่ต้องหวาดกลัวความเสียใจ เพราะช่วงเวลาที่เรารักใครสักคนอย่างสุดจิตสุดใจ เรากำลังปลูกดอกไม้ลงในหัวใจคนสองคน หากจะแบ่งวันในชีวิตของคนเรา คงแบ่งได้สองแบบคือ วันที่ดีกับวันที่แย่ วันที่ดีก็คือวันที่ทุกอย่างเป็นไปอย่างที่เราคิด วันที่แย่คือวันที่ทุกอย่างไม่เป็นไปอย่างที่ใจเราต้องการ เพราะชีวิตมันต้องเจอทั้งเรื่องดีและเรื่องร้าย ในวันที่ทุกอย่างไม่เป็นไปดังใจหวัง เราต้องบอกตัวเองว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้น อีกไม่นานมันก็จะกลายเป็นอดีต พอถึงพรุ่งนี้ก็เป็นวันใหม่แล้ว เราต้องผ่านมันไปให้ได้ ความทุกข์คือสิ่งที่เราไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ในโลกใบนี้ เราจึงต้องมีวิธีรับมือกับมัน และวิธีที่ดีที่สุดคือ อย่าพยายามหลีกหนีความทุกข์ เพราะเราไม่อาจหลีกหนีมันได้ ให้เราพิจารณาความทุกข์และมีสติอยู่เสมอ สติจะเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราอยู่กับปัญหาและความทุกข์ได้ เราทุกคนต้องมีปัญหาและช่วงเวลาแย่ๆในชีวิตด้วยกันทั้งนั้น ถ้าเราเลือกที่จะเชื่อว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ เราก็จะไม่เป็นไร ทุกอย่างมันก็จะดีขึ้น ถ้าเราไม่ยอมให้ปัญหามันกัดกิน สุดท้ายปัญหาก็จะผ่านไปและทำให้เราแกร่งขึ้น เวลาที่ใครบอกให้เราเป็นตัวของตัวเอง หลายคนอาจสงสัยว่าเรากลายเป็นคนอื่นตั้งแต่เมื่อไหร่ แท้จริงแล้ว เราไม่ได้กลายเป็นคนอื่นเลย แต่เราถูกคนอื่นครอบงำด้วยความคิดและทัศนคติ สิ่งที่ทำให้เราไม่เป็นตัวของตัวเองมากที่สุดคือ ความคาดหวังจากคนอื่น ซึ่งเราไม่ควรเอามาแบกไว้ อย่ารับฟังเสียงของคนอื่นจนลืมฟังเสียงหัวใจตัวเอง จงรักตัวเองให้มาก เพราะความรักต้องเริ่มต้นจากการรักตัวเอง ความหมายของการรักตัวเอง คือการเห็นคุณค่าของตัวเอง คุณค่าของเราอยู่ที่ตัวเราเอง ถ้าเรามองเห็นคุณค่าในตัวเอง ไม่ว่าใครจะว่าอย่างไร เราก็จะรู้สึกมีค่าเสมอ อย่าเอาความสุขของตัวเองไปฝากไว้กับคนอื่น อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร อย่าปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความทุกข์นาน หาโอกาสที่จะยิ้มและมีความสุขกับชีวิตเสมอ แม้จำนวนเพื่อนของเราจะน้อยลงตามกาลเวลา แต่เพื่อนที่ยังคงเหลืออยู่มักจะเป็นเพื่อนแท้ เพื่อนแท้ในชีวิตของคนเรามีไม่เยอะ แต่เมื่อได้เป็นเพื่อนแท้แล้ว ก็หมายความว่าเปิดใจคุยกันได้ทุกเรื่อง บางทีชีวิตคนเราก็ต้องการเพื่อนแท้สักคน คนที่ไม่หายไปไหน คนที่จะอยู่ในหัวใจและในชีวิตของเราเสมอ เราอ่อนโยนขึ้นจากเรื่องราวดีๆ และเราเข้มแข็งขึ้นจากเรื่องราวร้ายๆ ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิต ย่อมส่งผลต่อเราในด้านใดด้านหนึ่งเสมอ ความสุขจากการให้ อิ่มเอิบหัวใจมากกว่าความสุขจากการได้รับ จงสร้างความสุขในทุกวัน ไม่ใช่เฝ้ารอแต่ความสุขที่ปลายทาง อย่าบอกตัวเองว่าเราจะมีความสุขได้เมื่อประสบความสำเร็จหรือร่ำรวยเท่านั้น การได้จิบกาแฟตอนเช้า การกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆ ออกกำลังกายให้เหงื่อออก ฟังเพลงที่ชอบ สิ่งเรียบง่ายเหล่านี้ก็ทำให้เรามีความสุขได้เช่นกัน เราไม่สามารถเปิดประตูหัวใจของใครได้ ถ้าเราไม่เปิดประตูหัวใจของเราออกมาแล้วก้าวออกไปก่อน อยากรู้จักใครก็ทักก่อน อยากได้รับจากใครก็ให้ก่อน อยากเฝ้ารอโอกาสที่จะรู้จักใคร ก็จงเป็นคนที่สร้างโอกาสนั้นขึ้นมา ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความคิดด้านลบคือ การรายล้อมอยู่ท่ามกลางคนคิดลบ สิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่ส่งผลกับชีวิตของเรามาก การอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี จะทำให้เรามีชีวิตที่ดีด้วย แม้เราไม่อาจเลือกได้ในทุกสิ่งที่ต้องการ แต่เราเลือกคบคนได้ การคบคนที่ดี คบคนที่มีพลังบวก คือสิ่งที่จะผลักดันชีวิตของเราไปในทางที่ดีขึ้น การคิดบวกไม่ใช่การหลอกลวงตัวเอง แต่คือการมองเห็นโอกาสในสภาวะที่แย่ที่สุด คือการมองเห็นความเป็นไปได้ท่ามกลางความเป็นไปไม่ได้ คนที่ต่อต้านการมองโลกแง่ดีมักชอบพูดว่า การคิดบวกคือการหลอกตัวเองรูปแบบหนึ่ง แต่ถ้าเราคิดดูดีๆ เราจะรู้ว่า การคิดบวกและการมองโลกในแง่ดี จะช่วยให้เรามองหามุมดีๆ ในวันแย่ๆเจอ ช่วยให้เรามองเห็นความหวังในวันที่หมดหวังได้ การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ห้ามไม่ได้ ยิ่งเวลาผ่านไปเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเปลี่ยนมากขึ้นเท่านั้น ไม่ว่าชีวิตจะเจอกับอะไร จงบอกตัวเองเสมอว่า เราจะเป็นตัวเราในแบบที่ดีขึ้นเสมอ เป็นเราในแบบที่เมื่อมองย้อนกลับมา เราจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองได้จริงๆ ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ แล้วเราจะเป็นตัวเองในแบบที่ดีขึ้น ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยค่ะ